It's terrifying.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางทีเด็ดสเต็ปห้าก็มีโปรเจกต์ใหม่มาให้พี่ๆได้ฟังกันนะครับ เป็นการวิเคราะห์บอลนะครับ ซึ่งหากพี่ๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาย้อนดูทีเด็ดสเต็ปห้าจากทางเราเมื่อวันก่อนกันดีกว่านะครับ คู่ที่หนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์แมน พบกับแอสตันวิลล่า คู่นี้ทีเด็ด วี ไอ พี นะครับ ให้ลองแอสตันวิลล่าแต่เน้นสกอร์สูง จบปารีสชนะ สามหนึ่ง ได้นะครับคู่นี้ คู่ที่สอง บาร์เซโลนาพบกับดอร์ทมุนด์ให้ต่อบาร์เซโลนาสกอร์สูง จบที่บาร์เซโลนาชนะ สี่ศูนย์ ได้เต็มๆเลยนะครับ คู่ที่สาม สวอนซีซิตี้พบกับพีมัสให้ลองพีมัสแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ จบที่สวอนซีชนะ สามศูนย์ เสียนะครับคู่นี้ คู่ที่สี่ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับควีนพาร์คเรนเจอร์ให้ต่อออกฟอร์ดยูไนเต็ดแล้วก็สกอร์ต่ำ จบที่ควีนพาร์คเรนเจอร์ชนะ สามหนึ่ง เสียนะครับ คู่ที่ห้า โคเวนที่พบกับบอร์นมัธให้ต่อโคเวนที่จบที่โคเวนที่ชนะ หนึ่งศูนย์ ได้นะครับคู่นี้ถือว่าบวกนะครับสำหรับทีเด็ดบอลวันก่อน หากชื่นชอบแนวทางการวิเคราะห์การแข่งขันแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ กับบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ระหว่างโวล์ฟสบวร์กอันดับ สิบสอง พบกับ อาร์ บี ไลป์ซิกอันดับ ห้า จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านโวล์ฟสบวร์ก พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดบุกไปแพ้ยูเนียนเบอร์ลิน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือน อาร์ บี ไลป์ซิก พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮม์ สามประตูต่อหนึ่งครับ มาดูที่แผนการเล่นของทั้งสองทีมกันนะครับ เจ้าบ้านโวล์ฟสบวร์ก น่าจะมาในแผนการเล่น สี่สามสาม โดยพวกเขามีตัวเจ็บเพียบเลยนะครับ สิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขานะครับ ผู้รักษาประตู กาบาร่า สี่กองหลัง ฟิชเชอร์ แอสเตอร์ วอง โอโดกู แล้วก็แมเล่ครับ สามกองกลางนะครับ วิมเมอร์ อาโน แล้วก็เจอฮาร์ดครับ สามแนวรุกนะครับ ขวาเป็นคามินสกี้ ตรงกลางเป็นไวท์ ซ้ายเป็นอาโมล่าครับ ส่วนฝั่งทีมเยือน อาร์ บี ไลป์ซิก นะครับ น่าจะมาในแผนการเล่น สี่สี่สอง สิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขานะครับ ผู้รักษาประตูกูอาซี่ สี่กองหลังนะครับ เนเดลโควิด โอแบน ลูเบกา ลาอุม สี่กองกลางนะครับ บาคู เวอร์มิเลน เซวาร์แล้วก็ไซมอนครับ สองแนวรุกนะครับ เซสโก จับคู่กับโอเพนด้านะครับ มาดูที่แฮนดิแคปกันนะครับ ตอนนี้เปิดมาที่ราคาเสมอไม่มีใครต่อเลยนะครับ ส่วนสกอร์สูงอยู่ที่ สองครึ่งควบสาม นัดนี้มองว่าฝั่งเจ้าบ้านด้วยการเล่นในบ้าน พวกเขาน่าจะมาบุกแบบเต็มที่เลยนะครับ โดยพวกเขาจะเสียเปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่น นัดนี้พวกเขาต้องมาพยายามบุกแบบเต็มที่เพื่อเก็บชัยชนะในนัดนี้ให้ได้ แต่มองว่าฝั่งของทีมเยือนไลป์ซิกได้เปรียบมากกว่านะครับสำหรับคู่นี้ ด้วยตัวผู้เล่นอันดับรวมถึงฟอร์มการเล่น ผมว่าราคาเสมออยากให้ใส่ไปที่ต่อฝั่งไลป์ซิกมากกว่านะครับ ส่วนสกอร์สูงมองว่าคู่นี้มียิงแลกกันสนุกครับ อยากให้ใส่ไปที่สกอร์สูงนะครับสำหรับคู่นี้ มาต่อกับคู่ที่สองเลยนะครับ กับกัลโช่เซเรียอาอิตาลี คู่ระหว่างอูดิเนเซ่อันดับ สิบเอ็ด พบกับเอซีมิลานอันดับ เก้า จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านอูดิเนเซ่พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดบุกไปแพ้เจนัวหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเอซีมิลาน พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับฟิออเรนติน่าไป สองประตูต่อสองครับ มาดูที่แผนการเล่นของทั้งสองทีมกันนะครับ เจ้าบ้านอูดิเนเซ่น่าจะมาในแผนการเล่น สี่ สี่ สอง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ผู้รักษาประตูโอโคเย่ สี่กองหลังนะครับ แบ็คขวา เอซี่ซิเว แบ็คซ้ายคามาล่า เซนเตอร์ตรงกลางนะครับ ปีโจ จับคู่กับโซเลต สี่กองกลางนะครับ ปีกขวาแอสตา คู่กลางจะเป็นซาลาก้ากับคาสตอม แบ็คซ้ายจะเป็นแอคเคเลแฮมนะครับ สองแนวรุกนะครับ ลูก้าจะจับคู่กับบาโวนะครับสำหรับนัดนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนเอซีมิลานนะครับ น่าจะมาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง สิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขานะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นไมค์เมแกน สี่กองหลังนะครับ แบ็คขวาคายวอลเกอร์ แบ็คซ้ายเฮอร์นันเดส คู่กลางนะครับ จะเป็นโทโมลี่จับคู่กับมาลิกเทียว สองกองกลางนะครับ มูซ่าจับคู่กับโฟฟาน่านะครับ สามแนวรุกนะครับ ขวาจะเป็นพูลิสิต ตรงกลางจะเป็นไรเดอร์ ซ้ายจะเป็นราฟาเอลเลอา หน้าเป้านะครับ แทมมี่อับบาฮัม มาดูที่แฮนดิแคปกันนะครับ ตอนนี้เปิดมาที่ทีมเยือนเอซีมิลาน ต่อที่ราคาครึ่งลูก ส่วนสกอร์สูงอยู่ที่ สอง ลูกครึ่ง นัดนี้ฝั่งเจ้าบ้านด้วยการมาเล่นในบ้าน พวกเขาดูเสียเปรียบนะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่น พวกเขาต้องเน้นไปที่การตั้งรับนะครับ แม้จะมาเล่นในบ้านก็ตาม ฝั่งทีมเยือนเอซีมิลานนะครับ พวกเขาได้เปรียบหลายอย่างเลยนะครับในนัดนี้ มองว่าพวกเขานัดนี้ไม่น่าแพ้นะครับ มองว่าต่อครึ่งลูกราคานี้ไม่ได้โหดมาก มองว่าทีมเยือนได้เปรียบ อยากให้ต่อไปทางเอซีมิลานนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนสกอร์สูง อยากให้ใส่ไปที่สกอร์ต่ำครับสำหรับคู่นี้ เพราะดูแล้วเกมรับดีกันทั้งคู่ น่าจะเสียประตูกันน้อยครับ เลยอยากให้ใส่ต่ำครับสำหรับคู่นี้ มาถึงคู่ที่สามกันแล้วนะครับ กับลาลิก้าสเปน คู่ระหว่างบาเลนเซียอันดับ สิบห้า พบกับเซบีย่าอันดับ สิบสอง จะเตะกันในเวลาตีสองนะครับ ฟอร์มห้าหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านบาเลนเซีย พวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง ไม่แพ้ใครเลยนะครับ พวกเขาฟอร์มดีเลยนะครับนัดล่าสุดบุกชนะราชันชุดขาวเรอัลมาดริด หนึ่งประตูต่อสองครับ ฝั่งทีมเยือนเซบีย่านะครับ พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ฟอร์มช่วงหลังแย่เลยนะครับ แพ้มา สาม นัดติดต่อกันนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้แอตเลติโกมาดริด หนึ่งประตูต่อสองครับ มาดูที่แผนการเล่นของทั้งสองทีมกันนะครับ เจ้าบ้านบาเลนเซียน่าจะมาในแผนการเล่น ห้า สี่ หนึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ผู้รักษาประตูมามาดาวิลี่ ห้ากองหลังนะครับ แอรอน มอสเควล่า ทาเลกา เดียคาบี วัสเควส สี่กองกลางนะครับ โลเปส กูเอล่า บาเลเนเซีย อาร์ไมโด หน้าเป้าจะเป็นซาดิตนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเซบีย่านะครับ น่าจะมาในแผนการเล่น สี่ สาม สาม สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขานะครับ ผู้รักษาประตูไนแลนด์ สี่กองหลังนะครับ แบ็คขวาคาโมนา แบ็คซ้าย เปโดซ่า คู่กลางนะครับ บาเด้ จับคู่กับซาลาส สามกองกลางนะครับ ขวาจะเป็นโลคอนกา ตรงกลางอาโกเม่ ซ้ายเป็นโซ สามแนวรุกนะครับ ปีกขวาลูเกบาคิโอ หน้าเป้าอดัม ปีกซ้ายวากาส มาดูที่แฮนดิแคปกันนะครับ ตอนนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านบาเลนเซีย ต่อที่ราคาเสมอควบครึ่ง ส่วนสกอร์สูงอยู่ที่สองควบสองครึ่ง นัดนี้ฝั่งเจ้าบ้านได้เปรียบมากกว่าจริงๆนะครับ พวกเขาช่วงหลังฟอร์มดีมากเลยนะครับ นักเตะตัวจริงก็พร้อมลงสนาม นัดนี้น่าจะมาบุกเต็มที่ เน้นไปที่การครองบอลเพื่อหาจังหวะจบสกอร์ให้ได้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือน พวกเขาฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยนะครับ แล้วนัดนี้มาเยือนอีก พวกเขาน่าจะมาเล่นแบบตั้งรับรอสวนกลับเอา มองว่าราคาต่อไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมว่าใส่ต่อบาเลนเซียฝั่งเจ้าบ้านดูดีมากกว่านะครับ ส่วนสกอร์สูง นัดนี้ผมว่าสูงน่าสนใจครับ ราคาสูงไม่ได้เยอะมาก ผมว่าเน้นใส่สูง โอเคเลยครับ ยิงได้แน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ มาถึงคู่ที่สี่กันแล้วนะครับ กับลีกเอิงฝรั่งเศส คู่ระหว่างล็องอันดับ เก้า พบกับแรงอันดับ สิบหก จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านล็อง พวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะแซงเอเตียนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนแรงนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้สตาร์บุกศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ มาดูที่แผนการเล่นของทั้งสองทีมกันนะครับ เจ้าบ้านล็องน่าจะมาในแผนการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขานะครับ ผู้รักษาประตูไลอัน สามกองหลังนะครับ จูมาบา มาลองซา แล้วก็เมดิน่านะครับ สี่กองกลางนะครับ ปีกขวาอากุล่า ปีกซ้ายมาซาโด คู่กลางนะครับจะเป็นแอนดี้ดิยุฟกับเอลอานายุฟครับสองแนวรุกนะครับโซโตค่าจะคู่กับโทมัสสัน หน้าเป้าจะเป็นเซอีดีนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนแรงนะครับน่าจะมาในแผนการเล่น สี่ สาม สาม สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขานะครับผู้รักษาประตูดิยุฟสี่กองหลังนะครับเซคิเนะโอคุมูคีเป แล้วก็อากิเอเมนะครับสามกองกลางนะครับเอโดอาจีเบนแล้วก็โคเน่ครับสามแนวรุกนะครับขวาจะเป็นจูนยะอิโตะตรงกลางเป็นอิบราฮิม ซ้ายจะเป็นนากามุระนะครับมาดูที่แฮนดิแคปกันนะครับตอนนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านลองต่อที่ราคาครึ่งควบลูกตัวสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่ง มองว่านัดนี้เจ้าบ้านได้เปรียบนะครับเพราะด้วยการเล่นในบ้านแต่ฟอร์มและความพร้อมของตัวผู้เล่นไม่ต่างกันมากนัดนี้พวกเขาน่าจะเน้นไปที่การบุกแล้วหาจังหวะเข้าทำประตูเอานะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับพวกเขาด้วยความพร้อมของตัวผู้เล่นและการมาเยือนนัดนี้ พวกเขาน่าจะมาเน้นไปที่การตั้งรับอุดแบบเต็มที่นะครับมองว่าราคาต่อเยอะเกินไปนะครับสำหรับคู่นี้แนะนำให้ใส่รองไปที่แรงดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่ารองแรงครับมีสิทธิ์จบเสมอสูง ส่วนราคาสูงมองว่ามีสิทธิ์จบจืดนะครับอยากให้ใส่ไปที่สกอร์ต่ำนะครับสำหรับคู่นี้มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับกับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างเบอร์ลี่อันดับหนึ่งพบกับนอริชซิตี้อันดับสิบเอ็ดจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่พวกเขาชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะครับ ถือว่าฟอร์มดีจัดๆเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนฝั่งทีมเยือนนอริชซิตี้พวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามถือว่าฟอร์มแย่เลยนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับซันเดอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับมาดูที่แผนการเล่นของทั้งสองทีมกันนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่น่าจะมาในแผนการเล่น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขานะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทัฟฟอร์ดสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาโรเบิร์ตแบ็คซ้ายลูคัสปิเลสคู่กลางนะครับออแกไลลี่จับคู่กับเอฟเตฟสี่กองกลางนะครับขวาเป็นเอ็ดวาร์ดคู่กลางเป็นคาเลนกับโรเลนซ้ายเป็นแอนโทนีครับแนวรุกนะครับจะเป็นบาวฮิลหน้าเป้าจะเป็นเฟมิงครับฝั่งทีมเยือนนอริชซิตี้ครับน่าจะมาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเป็นตัวจริงของพวกเขานะครับผู้รักษาประตูจะเป็นแองกัสกันสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาฟิชเชอร์แบ็คซ้ายแม็กลินเซนเตอร์ตรงกลางจะเป็นดัฟฟี่กับโคโดบา สองกองกลางนะครับ นูเนสจับคู่กับไว้สามแนวรุกนะครับ ปีกขวาออสการ์ชาวเทา ตรงกลางจะเป็นเซน และซ้ายจะเป็นอานิสเบนสลีมานครับ หน้าเป้าเป็นซาเจนนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปกันนะครับ ตอนนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเบอร์ลี่ต่อที่ราคา หนึ่ง ลูก ส่วนสกอร์สูงอยู่ที่ สอง ลูกครึ่ง ฝั่งเจ้าบ้านเบอร์ลี่นัดนี้เล่นในบ้านมีความสำคัญกับพวกเขานะครับ เพราะพวกเขาคะแนนเท่ากับลีดยูไนเต็ดที่อยู่อันดับ สอง นัดนี้พวกเขาต้องชนะเท่านั้นเพื่อมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อยู่นะครับ พวกเขาต้องทิ้งห่างอันดับ สอง ไปให้ได้ ส่วนฝั่งทีมเยือนพวกเขาเป็นทีมที่ยิงเป็นอันดับ สอง ของลีกนะครับ ถือว่ายิงเยอะมาก พวกเขาไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ แต่นัดนี้พวกเขามาเล่นแบบเต็มที่แน่นอน ส่วนราคามองว่าเบอร์ลี่ต่อเยอะเกินไปนะครับ อยากให้ใส่รองนอริชมากกว่านะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนสกอร์สูงผมอยากให้เน้นใส่ไปที่สูงครับ เพราะนัดนี้ถือว่าเป็นทีมที่ยิงกันเยอะทั้งคู่ ผมว่ายิงกันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางจากทีเด็ดสเต็ปห้าแล้วมาสรุปแนวทางฟุตบอลวันนี้กันอีกสักทีนะครับ คู่ที่หนึ่ง โวล์ฟสบวร์ก พบกับ อาร์ บี ไลป์ซิก ให้ต่อไลป์ซิกสกอร์สูงนะครับ คู่ที่สองอูดิเนเซ่พบกับ เอ ซี มิลาน ให้ต่อ เอ ซี มิลานสกอร์ต่ำครับ คู่ที่สามบาเลนเซียพบกับเซบีย่าให้ต่อบาเลนเซียเน้นที่สกอร์สูงนะครับคู่นี้ คู่ที่สี่ล็องพบกับแลงให้ลองแลงสกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่ห้าเบอร์ลี่พบกับนอริชซิตี้ให้ลองนอริชซิตี้สกอร์สูงนะครับ หากพี่ๆคนไหนชอบแนวทางหรือเห็นด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือมีความคิดเห็นพูดคุย สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากอยากได้ทีเด็ด วี พี หรือบอลเต็งเด็ดๆ สามารถกดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม